สวัสดีจ้า มาเบิ่งยายสงวนแล้วขวดมันฝรั่งให้ยายเพ่นเด้อนี่
แล้วข่อยหน้า อยู่หน้าข่อยยังข่อยได้ไง
แล้วขวดเก่งเก่งยายสงวนขวดมันนี่
โอ้ยลม
ลี่อยู่ใส่แล้วก็เอาออกมาให้เบิ่ง
อยู่แบบว่า
ว่าหวนไปงานหวนไปที่บ้าน
พระเจ้าก็ขวดดีดีไถให้แล้วก็เลย ตั้งหน้าตั้งตาขวดอย่างเดียวเด้อเดี๋ยวนี้
อ้าวเป็นไผสิเฮ็ดเล่น จากไม่อี เออ โอ้ยมองนี่เบาเบาเงา
มองนี่เน่า
บ่าวได้เปียก เขายัดดุยให้ดอนนะ
มันเน่ามองนี่
เขายัดดุยให้ดอนนี่
อือ
เออคือหลายให้ดอนนี่
อ้าหัวมันไห้นี่คือบ่มี
มันดูดมัน
พุ่นน่ะเขาเจ้าเลี้ยงหน้ากระดาน ขวดมันไว้ไว้อยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เขาก็ไม่เห็นไปเสียที่ตรงนี้
ก็เฮ็ดอยู่ มันตัว
เอิ้นมาขวดมันเด้บ่ได้เอิ้นมานั่งเล่นเฮ็ดติ โอ้ยพี่น้องมึงดูเก็บเขาคุเขาร่องแล้วก็ กองเฮ็ดสันหลอนอยู่หัวมันหน่อย
กระสาวอากลากอยู่
มึงเนี่ยโอ้ยแทนที่สิหัวใหญ่ๆโคโลเคเร เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก็คักคักมาเบิ่งไกลๆคือเป็นจังซี่ <laughs> ผู้ไถก็ไถอย่างเดียวนะ เอาเหลียวไปคือขาวอากลากอยู่ซะ บัดเฮาเก็บมาโฮมกันคือได้บ่หลาย
งานเพียง
หึ
ไว้
นี่แหละมันมาเสียจากนี่ไปนี่แหละตั้งหลายคู่นี่เฟิงนั่นนี่
งานผม งานผมไว้เดี๋ยวจะไม่มีทอด
น้ำมันมันอยากต่ำหม้องนี่ มาเด้อผู้ใดสนใจติดต่อยายเพ็ญได้มาเก็บมันฝรั่ง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ท่านกับท่าน คันบ่ท่านก็บ่ได้เก็บน้ำยายเพ็ญ <laughs> ยายเพ็ญเก็บแล้วแล้ว <laughs> เบิ่งเขาเจ้าเก็บก็คักคักเลยเนาะ ประตูมาเฮ็ดคือขี้คร้านแท้ซะ หัวมันอีหยังเป็นยาวๆโคโลดขลาด คือหัวมันแซงเนาะนี่เนาะ ขนาดเขาน้ำขนาดหัวนี่หัวว่ามันหัวใหญ่เขาน้ำก็ บ่หนักปานใดเว้ย
แม่นอยู่เป็นนี่มันเจ้าคือบ่นักกับหัวมันข่อยเนาะ
อันนี้ปลูกของเขาปลูกน้ำหลังนะ
จะปลูกวันที่เท่าใด
อันนี้ อันนี้ปลูกวันที่เท่าไหร่วะ
ของข่อยปลูกวันที่เศร้าสี่ของข่อยหั่น
อันนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะ
บ่
อืมอันนี้สามสิบที่ปลูกอยู่นี่
อืม
ห่างกันเป็นตั้งเป็นอาทิตย์
ห้าหกมือ
อันอันนั้นเศร้าเก่าฮะ
อืมของข่อยมันปิดคึกคึก
มันมีแป้งหลายอันนี้แป้งบ้านอะไร
อืมของเจ้าไปนักเลยของเจ้าว่าอยู่ ว่าอยู่ของมันเจ้าไปนัก
รวมกันหลาย
โอ้ยสามสี่ไร่แล้วเธอ ไร่แต่ของผู้อื่นหลายไร่ของเจ้าของแน่สัน
ๆออกมาไหน
บ่อุ้ยแล้วมันเมื่อย อ้าหมองนี่คืออยู่จุ่มกันสามหัวนี่จุ่มกันนี่หัวที่สี่ผัดน้อยๆหมองอื่น
ของอื่นเดี๋ยวบ่มีเลย ไอ้มันเบิ่งเห็นหยัง
เลยเบิ่งนี่
ไอ้เบิ่งมันก็ว่า
สมปูมือเฮานี่
เจ้าคือคักแท้ของก็เจ้าคือจังซั่นแท้ของมึงคือจังซี่แท้ล่ะ เหยียบแต่ของเจ้าของอีกคือเก่า กูเน่าแม่นข่อย
บ่
ไปทิ่มแล้วได
<laughs> ไผสิว่าเขาทิมมันวะ <laughs> เออว่าข่อยละทิมเขา
เออไปว่าเขาทิ่มมันเสียต้องตีตัว
ตักสีกินไม่ได้ ลูกที่ว่าตักได้ ไม่ได้ก็จะ ด่ากันแล้วก็เดี๋ยว
คันแม่นหัวใหญ่สิกองขาวจุนพูนอยู่อันนี้มันหัวบ่ใหญ่ มันเลยกองน้อยๆน้อยๆ ใกล้สิวิตแล้วล่ะอีกสามสี่คู่ก็วิตแล้วหมองมันอันนั้น ให้ตอนยังมีหัวให้ข่อยอยู่ขวันสิบ่มีหัวพุ่นเด้
ได้จะไป แม่ไปเล่นนั่นแหละ
เลี้ยวไปไกลๆจังซี่ก็คือขาวอากลากอยู่ <laughs> แต่มันมาเก็บใส่กันมันก็ได้หน่อยแท้ซะ เก็บใส่กันกันมันได้หลายแล้ววะ
โอ้ย
อืม โอ้หมองนี่เป็นขี้ตมเนาะ โอ้ไถ ไถขึ้นคู่สองนี่หัวคือสีสึกตึงๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ
เอามันน้อยแล้วอยู่โคกมันน้อยอยู่แล้วอยู่โคก
ลองมองก็หลายลองมองก็หน่อย หัวมันบ่เสมอกัน ลองมองก็ขาวออกลากลองมองก็บ่ขาว
มาติ้งเลย เตียง เตียง เจ้านอนนะหันกอเขาเสียสิมาได้ การแมงนาเจ้านะ เจ้านอนนะหันคืน
โอ้ยหัวทางเฮ็ดเอิดเติดมาอยู่ คนก็นอนเต็มทงเต็มทายเจ้าสิย้านหยัง
ไม่ได้คือนอนหน้าใกล้หน้าเราหันเผือ
อยู่ตีนบ้านมีบ่
ไม่มีบ่ได้
ฮะ
หาบักหลา
อย่างพี่ยง
นอนปะใจข้าเดี๋ยวไปว่างหัวปะใจ
<laughs>
เงินกินเลยเก่งก็เจ๊ดิ
ตรงนี้มันดินยังเหนียวอยู่ ดินยังเปียกมันทันแห้ง
ซื้อตายก็ยังไป ซื้อตายก็ยังกันหน้า
หัวมันข้อยก็เลย
หันเผือ กลางคืนเดียวก่อน นี่เขาก็นอนอยู่ปีตรงไม้ตรงม่วงหน้าเตียงเขาละ
โอ้ย ได้ฮอดร้อยสอบบ่นี่มันข่อยพี่น้องเอ้ย
สบาย
น้ำบอกคอยมาหาคอยแม่เมื่อคืน
มาดันหน้านั่นญาติเปียกญาติเปียก ไปเก็บเฮ็ดหลุด ไปเก็บเฮ็ดหลุดเปียกข้อหัว
ได้ฮอดร้อยสอบบ่นี่มันแหม หัวคือน้อยแท้
ไปเห็นยังเขาเดี๋ยวมันต้องลง
เดี๋ยวเบิ่งนี่ฮะ
อย่างสมมติ
บัดไถขึ้นคือขาวออกลอกอักแรกอยู่
เอาเสาไปสวน
บัดเก็บแล้วคือกองอ้อเยาะแอะแยะอยู่
ด่าเขาบานั่นออกจากโรงพยาบาลเฮ็ดจะเปียกเลยเขาละ มานอนโจมนอนหลายอยู่หอดปลาเย็บปวกเลยวะ
นะ หมองมีหลายก็หลายหมองมีน้อยก็น้อย
ไปไปก็กู
เบิดนี้ได้ได้บ่ร้อยซาวตะเสา ฮะ
ตลอดอยู่ในเถียงนา
เจ้ากำลังเก็บไว้ไว้ไว้อยู่
ไปทางไหนคนกันยางคนก็ออกแล้วเก็บปวกนั่นก็ได้
เก็บคักกะคักแท้
ญาติเจ้ากัน อยากกินอยากกินบอกมาเก็บมาสู่เอา
เอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะจ้าเนาะบาดนี้ยายเพ็ญสิเก็บมันฝรั่ง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า <laughs>